ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะใช้เป็นเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เบนซินสี่จังหวะ ใช้เครื่องยนต์ในรุ่น หนึ่งแปดแปด เอฟ นะครับ หนึ่ง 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 หนึ่งแปดแปด เอฟ อ่า หนึ่งแปดแปด เอฟ เนี่ยจะฉุดได้ สิบสาม แรงนะครับ ตัวนี้ความจุของกระบอกสูบจะอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบเก้า ซีซี นะครับ นี้เรามาดู เรามาดูฟังก์ชันการใช้งานของเครื่องยนต์ตัวนี้นิดนึง เอ่อ เครื่องปั่นไฟตัวนี้นิดนึงนะครับ ก็เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นเครื่องตัวใหญ่นะครับ เราก็จะมีล้อให้ ล้อสองล้อสำหรับเคลื่อนที่นะครับ ก็จะมีเนี่ยครับ จะสะดวก จะใช้งานสะดวกนะครับ แล้วก็จะมี safety safety เวลาเป็นกันกันถังนะครับ กันถัง กันถัง ตัวนี้เป็นระบบสตาร์ทสองระบบนะครับ สตาร์ทสองระบบก็คือเป็นระบบ key start นะครับ ใช้กุญแจสตาร์ทก็ใช้เป็นตัวแบตเตอรี่ แล้วก็จะมีสำรอง สำรองก็คือตัวดึง ตัวดึงสตาร์ทนะครับ ทีนี้เรามาดู มาดูคร่าวๆนะครับ ถึงวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้ปั่นกระแสไฟได้สูงสุดนะครับ สูงสุดของการทำงานปกติก็อยู่ที่ ห้า ห้ากิโลนะครับ ห้ากิโลก็ ห้า ห้า ห้าพันวัตต์ แต่ว่าใช้ไฟเกินได้ ห้าพัน ห้าพันห้ากิโล เอ่อ ห้า ห้าจุดห้ากิโล ก็คือ ห้าพันห้าร้อย วัตต์นะครับ เป็นภาวะโหลด นานๆใช้ทีครับ เอ่อ สามจุด สามจุดเบื้องต้นที่ต้องดูก่อน ก่อนที่จะใช้งานนะครับ ก็คือตัวน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องตัวนี้เราแนะนำให้ใช้เป็นน้ำมันเครื่องสี่จังหวะนะครับ เบอร์สี่สิบนะครับ เบอร์สี่สิบจะช่วย save ตัว ตัวเครื่องยนต์ หรือว่าใช้เป็นเบอร์สามสิบก็ได้นะครับ ความจุของน้ำมันเบนซินจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า ลิตรนะครับ ตัวนี้ใช้ได้ตั้งแต่โซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้านะครับ น้ำมันเบนซินใช้ได้ สองจุด แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือตัวแบตเตอรี่นะครับ ต่อลบใส่ลบบวกใส่บวกนะครับ ก่อนที่จะเปิดการใช้งาน เช็คสามจุดเรียบร้อยนะครับ เช็คสามจุดเรียบร้อยก็ กรณีใช้ key start นะครับ ก็คือใช้กุญแจสตาร์ท ใช้กุญแจสตาร์ทก็ให้เรามา มาดูตรงนี้ก่อนนะครับ มาเปิด เปิดน้ำมันก่อนครับ เปิดน้ำมันจะอยู่ในภาวะนี้นะครับ การสตาร์ทครั้งแรกก็ควรที่จะโช้คนิดนึงนะครับ โช้คมาไว้ที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็บิด บิดกุญแจมาที่ตัว on นะครับ แล้วก็กดสตาร์ท สตาร์ทถ้าติดแล้วนะครับ ถ้าติดแล้วให้กดโช้คกลับนะครับ ให้ดึงโช้คกลับ ให้ดึงโช้คกลับ นี้กรณี กรณีถ้าเกิดว่าใช้ key start ไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าตัวแบตเตอรี่มีปัญหาก็จะเหมือนกัน ก็คือเราจะกดไว้ที่ตัว on นะครับ เราจะใช้เป็นดึงสตาร์ทแทน ก็กดโช้ค ก็ใช้ดึง ใช้ดึงสตาร์ทนะครับ สตาร์ทเสร็จก็ ปรับโช้คกลับมาไว้ที่เดิมนะครับ ทีนี้มาดูตัว ตัวด้านหน้านะครับ ตัวด้านหน้าตัวนี้จะเป็นโชว์การทำงานนะครับ โชว์การทำงาน ตัวนี้จะเป็นระบบไฟไฟ ดี ซี ครับ ชาร์จแบตเตอรี่ ตัวนี้ก็คือตัวบอกกระแสนะครับ กระแสบ้านเราก็จะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ตัวนี้จะ control control อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ในการปล่อยปล่อยกระแสไฟออกเพื่อใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปุ่มปุ่มใช้ไฟ เอ ซี ครับ มีสองปุ่มด้วยกันนะครับ ใช้ได้สอง สอง สองสาย สองสาย สองเส้นเลย ตัวนี้เป็นสายดินนะครับ ช่วย save save เวลาใช้งานนะครับ แนะนำในการใช้งานครั้งแรกนะครับ ใช้งานครั้งแรกตัวนี้ ประมาณสัก ห้าสิบ ชั่วโมงแรกนะครับ ควรที่จะถ่ายน้ำมันเครื่องสักครั้งหนึ่งครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกครั้งเดียว ต่อไปก็อยู่ประมาณสัก หนึ่งร้อย ชั่วโมงนะครับ หนึ่งร้อย ชั่วโมงเปลี่ยนครั้งหนึ่ง เพราะว่า วิธีการดูแลรักษาตัวเครื่องเครื่องปั่นไฟ สี่จังหวะของเครื่องยนต์สี่จังหวะเนี่ยก็คือการดูแลเรื่องของน้ำมันเครื่องนะครับ ถ้าเราเราเปลี่ยนบ่อย เราดูแลเขาเรื่องเรื่องน้ำมันเครื่องบ่อยก็จะช่วย save save เรื่องของอายุการใช้งานได้ นานขึ้นนะครับ อันนี้เป็นการแนะนำคร่าวๆตัวเครื่องปั่นไฟรุ่น เค ที เอ็ม อี